อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาเริ่มเนาะ อ่ะดิวคะวันนี้ของดิวซีรีส์เรื่องอะไรเอ่ย
ก็เรื่องแรกนะครับก็คือเพราะเธอคือรักแรกก็เล่นกับน้องพีมครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือ Friendless Love นะครับรักไม่รู้หน้านะครับอืมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกคือเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะแล้วเรารับบทเป็นอะไร
ครับเพราะรักไม่รู้หน้าผมรับบทเป็นชัดเจนครับ ก็ชัดเจนแล้วก็นางเอกก็คือส้มโอนะครับ ก็จะเป็นเคมีที่เหมือนจะเล่าเรื่องราวความเติบโตของความรักแล้วกัน ตั้งแต่สมัยเด็กอนุบาลเลยก็ว่าได้ มหาลัยจนกระทั่งทำงาน ซึ่งผมรู้สึกว่าอันนี้มันจะเป็นเคมีที่งดงามเหมือนเราเติบโตไปด้วยกัน แล้วก็ เคมีของตัวพระเอกนางเอกเนี่ยก็จะมีนางเอกจะเป็นคนที่ร่าเริงสดใสมันก็ดอกไม้เลยครับ ส่วนพระเอกเนี่ยคือเก็บความรู้สึก ซึ่งจะเก็บความรู้สึกแบบว่าเราอะต้องให้คนดูรู้นะ แต่นางเอกไม่รู้ มันจะต้องหาจังหวะหาเวลาที่แบบว่าทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่ารักเหมือนกันนี่นาแล้วอีกอย่างก็คือเรื่องมิตรภาพของตั้งแต่มิตรภาพเพื่อนกลุ่มเดิมตั้งแต่เด็กจนถึงมหาลัยจนทำงานเป็นยังไงผมก็เลยรู้สึกรู้สึกว่า น่าติดตาม เพราะว่าใครอยากดูซีรีส์สบายๆรักสดใสหรือว่ามิตรภาพแล้วก็การเติบโตของความรักแนะนำเลยครับรับรองสนุกแน่นอนครับ
แสดงว่าเรื่องนี้เราคือจะมีหลายขั้นเอ่อหลายหลายวัยที่โตไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อืม ครับ
ความน่าสนใจของเรื่องนี้มันคืออะไรคะดิว
ความน่าสนใจอย่างแรกคือ เราจะต้องทำกันบ้านว่า ถ้าความรักที่เรามีอ่ะ ตอนเด็กอ่ะเราแสดงออกยังไง โตมามหาลัยแสดงออกอย่างไร แล้วก็ทำงานแสดงออกอย่างไร ซึ่งในรูปแบบของตัวพระเอกกับนางเอกอ่ะแสดงออกความรักไม่เหมือนกันนะนางเอกจะแสดงแสดงแสดงออกทั้งหมดเลยตลอดเวลา ส่วนพระเอกเก็บเก็บเก็บเพื่อไม่ให้เขารู้อะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ นี่แหละครับผมคิดว่าเป็นความน่าสนใจในเคมีเหมือนผมคิดว่าบวกกับลบอ่ะคนนึงบวกเหมือนลำโพง คนนึงติดลบคือไม่พูดเลย มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ความน่ารักมันจะอยู่ตรงนี้ครับอืม
อย่างคนนึงเล่นแบบอบอุ่นมาตลอด
อันนี้
อันนี้อบอุ่นประมาณไหนเลเวลไหน
อบอุ่นประมาณไหนเหรอ ผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่สสถานการณ์เนาะ
อ่า
คือว่าถ้าเราส่งมาปุ๊บ แล้วด้วยความที่บางทีอ่ะ เราไม่ได้บอกเขาว่าเราชอบ แต่ว่าแบบ เรามีแอบยิ้มนิดนึงอ่ะมันอาจจะดูอบอุ่นด้วยเอ่อ situation ของมัน ก็ได้อะไรประมาณนี้
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือรับบทคนพูดน้อยอีกแล้วหรือเปล่าคะ
อะไรนะ
รับบทคนพูดน้อยอีกแล้วหรือเปล่า
อีกแล้ว ก็พูดน้อยอีกแล้วครับอืมแต่ว่าจะไม่ใช่คนที่เย็นชาขนาดนั้นผมว่าคือดูเหมือนเย็นชาแต่มีความกวนขึ้น
อ่า
อ่า ก็จะมีความแกล้งแอบแกล้ง แอบยิ้มอะไรประมาณนี้อุ้ย spoil เยอะแล้ว
ค่ะเรื่องเรื่องนี้ขั้นตอนถึงไหนนะคะเห็นว่าแบบโหแทบจะทำการบ้านมาอย่างหนักแล้ว
รู้สึกไปเยอะ
ขั้นตอนถึงไหนเหรอ ผมคิดว่าอย่างแรกก็คือขั้นตอนคือเราคิด character มา ว่า เรารู้ background ของ character แล้วของทุก character นะ แล้วก็คิดว่า ถ้าเราเจอคนแบบนางเอกในชีวิตจริงอะแสดงออกยังไง แล้วก็ยอมรับว่าเรื่อง character ของเรื่องเนี้ย ตรงกับตัวเราเหมือนกัน เพราะว่ามีความแบบ ผมคิดว่าถ้ามีคนมาแอบชอบเรามากๆอะ ฝ่ายที่โดนชอบก็จะถอยนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเราชอบเขากลับแสดงออกยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันสามารถ relate กับตัวจริงได้ แล้วสามารถว่าเอาเป็นความเป็นธรรมชาติได้ บวกกับเคมีการพูดมากของน้องพีมที่ไม่เคยเห็นเลย ตั้งแต่ เรื่องที่แล้วเรื่องนี้คือน้องพีมพูดมาแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเสน่ห์ของเขาอะไรเงี้ยที่แบบเฮ้ยตะโกนตะโกนโวยวายโวยวายอะไรเงี้ยครับอืม
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไรนะคะ
Faceless Love นะครับ ก็รักไม่รู้หน้าครับ
อันนี้เรารับบทอะไรยังไงบ้างคะ
ผมรับบทเป็นวีกิจเล่นกับพี่ก้าวพี่พีทครับ ก็คือยากมากบทเรื่องนี้ ก็ตัวพระเอกเนี่ยต้นเรื่องคือจะเป็นโรค prosopagnosia ก็คือโรคตาบอดใบหน้า เราจะไม่เห็นสีหน้าของคน ตามตามตัว trailer เลยครับที่จะเป็นโล้นๆซึ่งโรคนี้มันมีจริงๆมีคนที่เป็นจริง ๆ ก็คือ อ่ามีคนที่เป็นจริงๆแล้วกัน แล้วก็ <laughs> คือความยากอยู่ที่เราจะรู้สึกยังไงว่า เรามองไม่เห็นเขาอะ แต่สมมติว่าพี่ยิ้ม พี่หน้าบึ้งพี่คิ้วขมวด เราไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยยิ่งกว่าแบบคนใส่แมสอีกถูกไหมครับแล้วคือความยากอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามองไม่เห็นมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่ได้ตั้งแต่แต่เกิดนะตั้งแต่เด็กก็มีเหตุผลอยู่ เราจะปฏิบัติตัวยังไง โดยที่เราทำธุรกิจมาจนเป็นประธานบริษัท เราต้องปิดเรื่องนี้เป็นความลับ แต่บุคลิกของบุคลิกภาพของเรากับคนรอบตัวก็จะถูกเปลี่ยนไปตามสิ่งที่เรามองเห็น ซึ่งจุดเปลี่ยนก็คือจะเข้ามาตามที่พี่ก้าวก็คือตัวมิลิน มิลินก็จะเข้ามาเป็นคนที่อาจจะไม่ได้มีความสามารถมากมาย แต่ความจำดีมาก ซึ่งเขาจะจำได้ทั้งหมดว่าคนเนี้ยอาจจะจำได้ว่าครั้งที่แล้วเขายิ้มให้คุณครั้งสุดท้ายนะ แสดงว่าเขาชอบคุณนะ ครั้งนี้คุยกันต่อเขาดูปลื้มคุณนะ คุณต้องทำตัวไงอะไรเงี้ย ก็จะปรับให้ผมเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้มากขึ้น แล้วจนตอนหลังก็เราจะเห็นหรือไม่เห็น อันนี้ก็ค่อยมาลุ้นทีหลัง แล้วก็อีกเคมีหนึ่งก็คือตัวของผมกับชานนท์ก็คือพี่พีทก็จะเป็นเหมือนคนละขั้ว อารมณ์ว่าผมว่ามองว่าอารมณ์วีกิจจะเป็นเหมือนหัวหน้าวงใช่ไหมแล้ว สมมุติว่าเป็นวงดนตรีก็จะเป็นหัวหน้าวง แล้วชานนท์ก็จะเป็นคนแต่งเพลง เราก็จะแบบทำงานกันแบบนี้ร่วมสร้างธุรกิจกันมาเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยอาจจะมีดราม่าที่เราต้องมาหักกันตอนหลัง เพราะเหตุใดก็ติดตามดูกันครับกันครับ
บทยากมากเลย work เยอะไหม
อะไรนะครับ
เวิร์กช็อปเยอะไหมคะเรื่อง
เยอะเยอะมากคือตอนนี้เริ่มเวิร์กช็อปเป็นนิดนึงแล้ว แต่ว่ายังไม่พอต้องมากกว่านี้เพราะรู้สึกว่ายากจริง ๆ บทเนี้ยแล้วอีกอย่าง <laughs> ผมประกบกับรุ่นใหญ่ด้วยนะมันตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยคือแบบถึงคือเขาแบบเต็มที่ตามทำได้ออกมาแบบโอ้โหที่มาตรฐานที่สูงมากๆคือเราต้องรีบ speed ตัวเองขึ้นมาให้มากกว่านี้เพราะแบบเออบางอย่างบางประสบการณ์หรือว่าเราความหลากหลาย เราอยากจะยังไม่มีขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็
แต่กดดันถูกไหมกดดัน
กดดัน
เรื่องนี้รู้สึกเหมือนจะยากมากเลยอะแค่ฟังดูรู้สึกยากมากอะไรเงี้ย
ยาก
เราแบบว่าจะต้องทำการบ้านเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
เรื่องเป็นพิเศษคือผมว่าศึกษาโรค prosopagnosia เนี่ยเป็นพิเศษเลย ต้องศึกษาว่าเขา รู้สึกยังไง แล้วเขาใช้ชีวิตได้ยังไงอะไรเงี้ย ปฏิบัติกับคนกับรอบตัวได้ยังไง อย่างแรกคือเราต้องเอา outer ข้างนอกคือมาช่วยก่อนว่าแบบว่า เราต้องรู้สึกประมาณนี้นะ อาจจะมีวิธีการคิดแบบใหม่ แล้วหลังจากนั้นค่อยปรับว่าเราจะทำยังไงที่เราไม่สนใจสีหน้าของคน รอบตัวได้ยังไง ตอนที่เล่นอะไรเงี้ย อันนี้คือจุดที่ยากที่สุดเลย
เราสามารถว่าเราจะ
และในหมวดของเรื่องแบบว่าความรักความอะไรพวกนี้อะคะสำหรับเรื่องนี้
ความรักความอะไรพวกนี้รู้สึกว่า คือผมว่าวันแรก เคมีโอเคเลยครับรู้สึกว่าเล่นได้เข้ากัน คือความรักมันจะมีความสบายตรงที่ว่า คืออย่างแรกมันตอบโจทย์อยู่แล้วว่าเราไม่รู้เขาเข้ามาช่วย
ไม่ขายแล้ว
การที่เขาเข้ามาช่วยเรา
เฮ้ยขายมาแล้ว
ทำให้เรารู้เราก็ต้อง
ทดลองมาสองสามปีแล้ว
เฮ้ย รู้สึกชอบเขาแล้ว รู้สึกชอบในหน้าที่ของเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ตอนแรกอาจจะมีชอบไม่ชอบบ้างอะไรเงี้ย ด้วยความที่เราเป็นบอสเนาะแล้วเขาก็จะเป็นเลขาอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกิมมิคที่ให้ดูก็คือเล่นเรื่องส่วนสูงถ้าเห็นใน trailer คือผมว่าอันนั้นมันจะส่งความน่ารักให้ตัวเอง เช่น เราต้องก้ม ก้มแล้วก้มแล้วก้มแล้วก็ มันก็จะปวดหลังขึ้นเรื่อยๆซึ่งมัน มันต้องก้มเออครับ มันก็จะเป็นประมาณนั้นครับ
เรื่องนี้คือแบบพลิก character ไปเยอะมากใช่ไหม
ความจริง character เยอะ
พลิก character ไปเยอะ
จากตัวเองอย่างแรกคือ อุ้ยอายุยี่สิบเจ็ด
เราต้องตลกช่อง
ผม ยี่สิบสองอ่ะ อย่างแรกคือเราต้องเล่นเป็น character ที่โตขึ้นมาก ๆ แต่ว่าด้วยความที่บทอาจจะเป็นเหมือน ซี อี โอ รุ่นใหม่ที่เราถ้าในมุมประธานบริษัทเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ แต่เราก็ต้องโตในมุมที่แบบเฮ้ยเราสร้างธุรกิจมาขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว เราต้องรู้สึกอย่างไรอะไรเงี้ย แล้วก็มีพี่ที่เราเชื่อใจอยู่คนเดียวในโลกเงี้ย
บทที่เราสด
จะต้องรู้สึกยังไงและ แล้วก็ character คือเราจะต้องเป็นคนที่มีความดูถูกคนนิดนึง และตัดสินคนจากภายนอกจริงๆ ก็คือการแต่งตัวหรือว่าอะไรเพราะเรามองไม่เห็นใบหน้า ก็รู้สึกว่า อุปการบ้านเยอะเลยอะ
สองเรื่องนี้คือเราจะได้ดูเรื่องไหนก่อนคะดิว
ว่าเพราะว่าบางคนก็
อันนี้รู้หรือยังเอ่ย
รู้แล้วแต่มันไม่ไม่ชัวร์สิ เอ๊ะมัน กลัวก็ ฝากติดตามแล้วกันครับ อืม ไม่รู้อ่ะ
อะอย่างที่เห็นดูเหมือนมีบุคลิกท่าทางที่เปลี่ยนไปหมายถึงว่าบุคลิกในเรื่องที่คุณบอกว่าคุณต้องโตขึ้น
ใช่ครับ
ท่าทางอะไรก็ต้องฝึก
ฝึก ความจริง ไปดูมาเยอะ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่เราเข้าไป
ภารกิจ
เออลองสังเกตผู้บริหารนะ หรือว่าสังเกตพี่ถาดู
เออเนี่ย ทาเนี่ย
ล้อเล่น
มาดได้มาดได้
ใช่ทาดู
มาดได้
อ้าวจริงเหรอ
ขายหน้าตา
มาดได้มาดได้
ได้ทาได้
เฮ้ยขอบคุณมากเลยครับ อ๋อความจริงไปดูมาเยอะ แล้วแล้วมันมีแบบว่าหลายอย่างต้องเพิ่มว่า
ทำไมเราพูดหล่อแล้วเราไม่มั่นใจในตัวว่าเราหล่อ
ความจริงก็มีการเรียนบุคลิกจากเรื่องที่แล้วมาเนาะจากหัวใจรักสีดวงดาวอะไรเงี้ยแต่แบบ บุคลิกที่โตขึ้นเราต้องทำไง มั่นใจมาก แล้วก็แบบ
เออ
มีความแบบเราเหนืออะไรประมาณเนี้ย เราก็ต้องแบบ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามนะระหว่างคนชมว่าเราหล่อ
อืม เราก็ต้องดูบุคลิกตรงนั้นว่า เราจะทำยังไงและยังดูโอเคอยู่เออยังดูแบบดูดีดูน่าสนใจ หรือว่าทำไงให้คนดูรู้สึกเฮ้ยเริ่มหมั่นไส้ในตัวเราอะไรเงี้ย มันก็ต้องมีการดู reference เยอะเหมือนกันแล้วความจริงฝึกที่บ้านนะ แบบ สมมุติว่าแบบจะนั่งดูอะไรจะนั่งก็ต้องแบบ ก็ลองฝึกเยอะเหมือนกันครับ
เออเออเออ
แต่ว่า จะพยายามไม่ติดออกมาข้างนอกแล้วกัน เพราะว่าอันนี้ก็ติดแล้วเหรอ
ติดแล้ว
นะ ก็ครับ
ไม่ทันละ
มันต้องมีท่าติดกระดุมด้วยคุณต้องติดกระดุมเสื้อ
อืม
อ๋อการแสดงเอาได้ทำนี้
เชิ้ตสูท
ติดกระดุมแล้วครับ
ฝากเนื้อฝากตัวปีหน้าสามเรื่องคลองจอง
อ่า ผู้บริหารเนี่ยคุณ
ผมว่าตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ติดกระดุมมันจะสะบัดแบบอะไรประมาณนี้
สวัสดี
ทีนี้ซีรีส์ได้ดูแน่ๆ แต่ปีหน้าเราจะได้มีฟังเสียงของดิวอีกไหมคะ
มีอะไรนะฮะ
ได้ฟังเสียงเพลงจากดิวไหมปีหน้า
ตอนนี้ยังไม่แน่แต่ได้แน่นอนครับ ผมพูดแล้วนะมันต้องต้องมีแล้วนะใช่ไหม
record เวลา record
เออต้องมีต้องมีความจริง ต้องมีอ่ะชอบร้องเพลงเหมือนกันครับอืม
งั้นถามถึงอันนี้นิดนึงเมื่อกี้นานี้บอกว่าทัวร์ Shining Star Tour สนุกมากของเรายังไงบ้าง
ครับ สนุกสนุกมากคืออย่างแรกคือที่เราปลื้มคือ ด้วยความที่เราเจอต่างชาติคนต่างชาตินะครับ เขาร้องเพลงเราได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบเราให้เขาร้องแล้วคือเขาจะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปเรื่องเกี่ยวกับการมาชมคอนเสิร์ตคนทัวร์ fan meet บางประเทศก็จะเป็นแบบ หลากหลายวิธีที่มันเป็นเสน่ห์ของเขาอะไรเงี้ยวิธีการต้อนรับวิธีการน่ารักบางประเทศคือลุกขึ้นมาเต้นตลอดเวลาเลย โดยที่ ก็ คือเหมือนเขาสนุกมากอะไรเงี้ยแล้วเราอ่ะสนุกมากเหมือนกันคือรู้สึกชอบแล้วก็ เหมือนได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเหมือนกันนะอย่างแรกคือเราก็ได้รับการต้อนรับเรื่องอาหารเรื่องวัฒนธรรมเขาเรื่องเจอแฟนคลับแต่ละประเทศศึกษาภาษาแล้วก็เขาชอบแนวไหนอะไรอะไรเงี้ยก็จะเป็นลูกเล่นที่เขาชอบแต่ส่วนมากคือเขาก็ชอบในความเป็นตัวเรานั่นแหละอืม
ทำกันบ้านเยอะอะสิแต่ละประเทศ
การบ้านเยอะ มี คือด้วยความที่ประเทศที่ผ่านมาเราอาจจะผมว่ามีเพลงไม่ได้เยอะ
อ่าค่ะ
มันก็เลยแบบ <laughs> อาจจะต้องมีเปลี่ยนบ้าง เช่นแบบ อ่าท่อนนี้ยังไงวิธี perform ยังไงภาษาอังกฤษเป็นแบบไหนซึ่งตอนนี้เพลงมันหรือว่ามีเพลงเดียวเนาะแล้วเพลงรวม น่าต้องมีเพลงเพิ่มใช่ไหมครับเนาะ
จะนะ
ขอนะเอออยากมีเพลงเพิ่มเหมือนกัน
ได้ค่ะงั้นค่ะ
โอเคฝากเนาะฝากเลยค่ะฝากผลงานของเราให้แฟนๆติดตามค่ะดิว
อ่าครับก็ฝากซีรีส์ของผมในปีหน้าด้วยนะครับ ก็คือเพราะเธอคือรักแรกนะครับ แล้วก็ Faceless Love รักไม่รู้หน้านะครับ แล้วก็อย่าลืม Home School ประกาศไปปีที่แล้วแล้ว on ปีหน้าน่าจะต้นปีแน่นอนครับ Home School ยังไงฝากทั้ง สาม เรื่องปีหน้าได้ดูแน่นอนครับ รับรองว่าจะทำให้ทุกคนดูแล้วรู้สึกมีความสุข แล้วก็สนุกไปกับมันสัญญาเลยครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะรักกันครับ ขอบคุณนะครับ อืม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert นะคะ insert ปรบมือได้บ๊ายบาย
นะ